ขอโทษ
รอนานไหมฮะ
ส่งมอบให้แม่แล้วกัน
ไม่นานฮะสามชั่วโมง
ส่งมอบไปเลย
และ และได้
เดี๋ยวก่อนที่มันจะ
แม่นั่งจะหลับแม่ไม่หลับเลยแม่ก็เลยปล่อยไอ้ด้าน เดี๋ยวพี่จะ
อะไร
มา
คืออะไรฮะ
ตามไป ไส้กรอกอะแฮม
อยู่รถอ้วน
ต้องกิน แล้วเขาก็ต้องกินไง
กินวันละชิ้น
ก็แต่ว่าไปเชียงใหม่แบบกินแล้วอะ
นั่น
เอ้า
แปลว่าเขาลดความอ้วน
วันหนึ่งไงที่เหลือกิน
ในของฝากอ่ะ
ไม่มีตังมาของฝากก็ไม่มีอยู่แล้ว
โอ้โห เป็นไงล่ะคำตอบ
ซึ้งไหม
ตามมา
ไป
ให้น่าจะ น่าจะไปไป
ตามมา
ไปไปไป
เอาไหมพี่เอามาฝาก
ไม่
หมูนะ
ถ่ายไหมอะถ่ายไหม
แถวบ้านไม่รู้เขาทำอะไรกันเขาเผายงเผายางกันเห็นอยู่
ไม่ไม่ไม่เอาเบา
มันก็มีควันอยู่แม่
นั่นคือไปนี่กี่โลครั้ง
ๆมีหมูนะอยู่ได้หรอ
กินนี่
แม้ขนาดเฮเดเลี้ยงหมู